เห็นตัวเห็นมีมีดอ่ะ สีกลัวกลัว
นี่เป็นการเชือดหมูแบบบ้านๆส่วนในเนื้อสันบ่
เนื้อสันครับ
ขาออกมาแล้วก็เหลือแต่ เครื่องในบ่บัดนี้ เนื้อสันนอก แก้วก็มาแล้ว ต่อมาก็จะเป็นการ จุ
ดีปะยัง อุ้ย
มา
คนมันอ้วนก็บ่มาสิว่ะ
เวลาจุกินเราใส่เนื้อส่วนใดกินเนื้อนี่บ่ หั่นจุแก้วไหม
นี่ คือสันนี่ดิ
จุ่มนี่บ่แม่นบ่
เอาลองหั่นมันก่อนนะจุมันก่อนนะ
แล้วจุ
หม้องใดมันแซ่บมัน
นี่เขาว่ามันแซ่บ
ส่วนใดส่วนไหนส่วนหลังบ่
นี่บ่
ปลาจุ่น
เอาจุมันก่อนนะ กินสดๆครับพี่น้อง มาดูครับ
เอาหม้องเดียวกัน อันเดียวกันเด่นคนละฝั่ง นี่บ่มันแซ่บ
นี่สดๆ นี่
แป้ง
สดๆ
ลองลองลอง
ยังไง
กระเนื้องัวไหม
นี่บ่มองนี่บ่
มาลองเบิ่งกันนะคือเดี๋ยวเจ้าตัวได้ไหม ลองเบิ่งเป็นคนตัวเด็ก
พี่มันดูชัดว่า นี่ไหม
อันไหนมัน
นี่ปาดออกมาสิ สดๆ
พวกเขาก่อน ใส่ส่วน
กินอย่างงัวดีกว่า
แกะออกดู
แซ่บพี่น้อง ใหม่ๆสด
ๆ ขี้มันแตกเลย
นี่ นี่ครับ
ใส่
จุเนื้อ หมูสดๆ
ใส่หลัง นี่มันก็เฮ็ดเปลี่ยน
เดี๋ยวมันทางกัน
ส่งไว้ตัวที่ นี่ไปที่โตมัน คือไป
เลี้ยงเองกินเองครับพี่น้อง
เอาอยู่บ่เรียก เรียกใช้ลาบไว้อยู่
เอาอยู่
เอามา
แบ่งกะละมังมาใส่
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปคนละเอ้ย
อ่ะโอเค แค่นี้ก่อนครับ ติดตามตอนต่อไป
ปลายเมียดเลย
เฮ้ยมี
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไล่มันแทงมาตั้งแต่ปีซัก